โอ้โห เอส เค Redstone สาม ดี วูฮัลโหลก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพวกผมโรบาชัยนะครับในเกม Minecraft นะครับ ผมก็จะไม่ได้มารีวิว mod หรือมารีวิวอะไรทั้งสิ้น ทุยไม่ใช่อย่างนั้น มารีวิว Resource Pack นะครับ ซึ่ง Resource Pack ตัวนี้ เป็น Resource Pack นะครับ นี่เป็นแบบ สาม ดี เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ ซึ่งที่ผมจะบอกอย่างหนึ่งครับ เนื่องจากว่า Resource Pack ตัวนี้เนี่ย เออมันใช้ได้ตั้งแต่ตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด ขึ้นไปนะ หนึ่งจุดเจ็ด ลงมามันใช้ไม่ได้นะครับ อย่าอย่าลองใช้นะ ผมลองแล้วมันไม่ติด ก็โอเคนะ ที่เห็นคือบล็อกตอนนี้ที่ผมโหลดมาเนี่ย ทางผู้ทำเนี่ยเขาก็ได้บอกไว้ว่า ยังได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ยังเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เขายังทำอยู่นะ ก็คืออยู่ในช่วงพัฒนานี้นะครับ ซึ่งผมได้โหลดมาก่อนแล้ว เดี๋ยวใครอยากได้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้นั่นเองนะครับ ไปโหลดกันเองนะครับ ผลิตก็อยู่ใน Resource Pack แล้วนะครับ นี่ชื่อของเขานะครับ ครับผมจะลองเปลี่ยนดูนะครับ ก็ซึ่งเวลามันเปลี่ยนก็ไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมดนะ มันเปลี่ยนแค่ item item ที่ที่เราถือครับ แต่เรื่องบล็อก เรื่องบล็อกเนี่ยมันยังไม่เปลี่ยนนะครับ ซึ่งอยู่พัฒนาอยู่ อนาคตอาจจะมีเปลี่ยนนะครับ ซึ่งเวลาถ้าเราเอาไปโชว์ใน item frame เนี่ย ก็จะมีอย่างนี้ด้วยนะครับนี่ ซึ่งดาบก็จะเป็นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เราถือแบบนี้นะครับ เอ๊ะ ทำไมดาบไม่เปลี่ยนวะ เออเนาะ คืออะไรที่มันเป็นอย่างนี้มันก็เปลี่ยนนะ ชุดเกราะก็ไม่เปลี่ยนนะมันอยู่ที่พัฒนาครับ แต่ที่เจ๋งสุดดูนะ โอ้โห เจ๋งป่ะ อือฮึเจ๋งป่ะ เป้าไม่เลื่อนนะ เป้าอยู่ที่เดิมนะ อือหือ พี วี พี กันมันเลยครับ นี่มันเปล่า นะครับ ก็เป็นดังนี้นะครับ ยังไม่จบนะ ดูก่อน อย่าเพิ่งรีบปิดคลิป นี่ก็เป็นสิ่งที่เปลี่ยนนะครับ ดูธนูนะ ดู โอ้โห แม่งเย็ดเป็ด เมื่อเราถือก็จะเห็นอย่างนี้ครับ นี่ธนูก็ โอ้โห โอ้โห เฟี้ยวอ่ะ ดูดิ เฟี้ยวมาก อือหือ ชอบโคตรๆเลย อันนี้บอกครับ หนึ่งจุดเจ็ด ลงไปยังใช้ไม่ได้นะครับ สำหรับ หนึ่งจุดแปด บวกเท่านั้นนะครับ นี่ก็เป็นดาบเหล็ก โอ้โห ดูดิ มันหนา หนาเลยนะ ดาบไม้ก็หนาขึ้นนะครับ ก็สวยนะ บอกตรงสวยมาก ชอบเลย ขนาดกูทำไม่เป็นนะครับ ก็โหลดมาใช้ครับ ซึ่งนี่ก็ยังเปลี่ยนนะ เป็นหนังสือเปลี่ยน ซึ่ง อันนี้ผมบอกแล้วมันจะเปลี่ยนในอุปกรณ์ที่เป็นถืออะไรที่เราถือหยิบจับเนี่ย ครับ ดูอาหารครับ เปลี่ยนหมดเลยครับ สิ่งที่ยังไม่เปลี่ยนก็จะเป็นเนื้อซอมบี้นะ ไอ้เหี้ยแมลงแมลงเม่าเกาะคีย์บอร์ดกูแป๊บ ไอ้เหี้ยออกไป เออ ออกไปแล้วไปแล้ว ตรงนี้ก็ยังไม่เปลี่ยน โรเตนเฟสยังไม่เปลี่ยน ก็แอปเปิล เอาเชียทิ้งทำไมนี่ พวกอาจจะเห็นว่าเป็นหลายลูกแต่มันไม่ใช่นะ มันเป็นจะว่ายังไงอ่ะ มันโยนไปอย่างเงี้ย โอ้โห ดูดิ เป็นลูกเลยนะครับ ดูนะครับ นะครับ เป็นลูกเลยนะครับ อืมมันก็ เฟี้ยวดีเนาะอีกแบบหนึ่ง ต่อไปเป็นซุปเห็ดนะครับ มันก็เป็นโอ้โหถ้วยเบลเลอร์เทอร์เลยนะครับนะกินกันแบบว่ามันเพิ่มปริมาณขึ้นมาแบบหลอกๆนะครับ เป็นนี้เอาออกไปหมดเลยขี้ขี้เกียจหยิบทีละชิ้น โอ้โหแอปเปิลแอปเปิลนี่มันเหมือนกันอยู่แล้วเนาะไม่ต้องหรอก ปลาก็จะเปลี่ยนคือเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับแต่ของที่มันถืออันนี้คือไม่เปลี่ยนนะ คือดูใน inventory ดูนะว่าไหนเปลี่ยนไม่เปลี่ยนมันบอกลักษณะอยู่แล้ว ทีนี้มันไม่น่าจะเปลี่ยนนะ มาดูก่อนแน่ใจ แตงโมนี่เปลี่ยนร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปไกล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 โรเทนเพนไม่เปลี่ยนนี่ตายมุมเปลี่ยน นี่เปลี่ยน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  เปลี่ยนไหม โอ้โห นี่ครับดูซะ ขนมปังก็ยังมีบั๊กอยู่นะ ขนมปังก็ มันคือ texture มันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับขนมปังไหนให้ดูอ่ะ อ่ะนี่ครับดูดูนะผมซูมให้ไม่ได้อ่ะโอ้โหซูมไม่ติดหน้า อ๋อเห็นไหมครับก็ยังสวยแต่ด้านบนมันนี่ครับเออดูนี่ก่อนยังไงนะขอบด้านบนขวานี่ของมันยัง ยังจะหายหายอยู่นะครับต่อไปก็เป็น ก็พวกอาหารมันยังบั๊กอยู่นะครับแต่เนี่ย นี่ก็ มันก็ไม่ได้เป็น สามดี นะอย่างที่บอกก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ น้องก็ เฮ้ยนี่ นี่นี่นี่ ปุ๊บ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 โอ้เย่ อาหารสวยเลย เค้กไม่เปลี่ยนแบบเดิม โอ้อันนี้อันนี้คือสวยนะ texture นี่โอเคเลย ครับโอ้โหต่อไปเป็นเมลอนนะครับก็คือแตงโมนั่นเองนะครับ ต่อไปยังไม่จบนะนี่ ยังมีอีกยังมียังไม่จบยังไม่จบ ก็เป็น โอ้โหดูดิ อือหือโอ้โหเหมือนจริงมาก เฮ้ยนี่ผมชอบมากเลยอ่ะ โอ้โหผมสามารถจะแบบว่า คืออันนี้บอกคือมัน resource pack ใช่เปล่าถ้าเราเล่นในออนไลน์ก็เห็นทุกคนอย่างนี้นะครับ โอ้โหดูขวาน ไฟแช็ก เป็น สามดี ด้วยอ่ะ โอ้โหเย็ดเม็ด ผมก็คงเหมือนเดิมทุกอันนะครับนี่ ให้ดูหมดเลยฮะเรามีละเอียดครับงานนี้ละเอียดละเอียด นี่เป็นที่ขุดไม้นะครับที่ขุด ดิน แล้วก็ stone เออก็ที่ขุดหินนะครับโอ้โหบล็อกพังหมดแล้ว เออไม่เป็นไรค่อยอุด ก็เหมือนเดิมนะแต่ที่สีแหละ ต่อไปของเพชรครับนี่ที่ตกปลายังไม่ได้ไม่ได้ ตกปลา เฮ้ยที่ตกปลา มันก็ยังไม่ได้เปลี่ยน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันเปลี่ยนเฉพาะตอนที่เราขว้างเบ็ดไปก็มันถึงจะเป็น สามดี พอเรากลับมาปุ๊บแม่งก็เป็นเหมือนเดิมอะ texture ดังเดิมเลย นะครับ ก็เป็นนี่โอ้โหมันสวยนะบอกตรงเลย ผมจะเก็บไว้เลยแล้วแผงนี้จะไม่ลบโอ้โหกรรไกรกรรไกรกรรไกร มีแกะไหมเออไม่ใช่แกะหรอกใช้ดิ ครับก็ในส่วนของมังกรก็ หมดเพียงเท่านี้นะครับตอนซื้อก็เปลี่ยนด้วยนะเดี๋ยวเชือกเชือก เชือกเปลี่ยนด้วยครับไม่ใช่ไม่เปลี่ยนเอ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหแม่งทะลุเลย โอเคนาฬิกาเข็มทิศ อันนี้ด้วย ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนแล้วไปไปดูที่ อันนี้หอวุธเราดูไปแล้ว เออครับยานี่ดูซะขวดยา นี่เฟี้ยวปะ น้ำตาของแก๊สนะครับก็เป็น มันเป็นนี่ครับเป็นขวดน้ำนะโอ้ขวดน้ำดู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 โอ้โหดูดิ เป็นก้อนอย่างนี้นะโอเคสวยสวยสวยอยู่ เอาปลาไปอย่างนี้ครับ เฮ้ยสวยว่ะ เฮ้ยสวยจริงนะผมชอบมากเลยเนี่ย แม่งทำไงวะแต่ผมทำเป็นนะผมทำไปนานละ โหสวยอ่ะ โหดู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  โอ้โหดูดูมันเป็นอย่างนี้ texture มันเป็นรูปบล็อกแก้วสวยสวยอยู่นะครับ เป็น เอ่อ บะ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  เดี๋ยวอะไรไม่เปลี่ยนก็จะไม่โชว์ดูนะ นี่คือตายมุมแครอททองคำ ของปีศาจไฟแล้วก็โอ้โหนี่ไม่มาเป็นก้อนเลยดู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  อืมไม่ต้องพูดแม่งมาเป็นก้อนเลย นี่ไม่เปลี่ยนเนาะ เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ต่อไปไปดูที่พวกแร่กันบ้างนะครับ แร่จะมีถ่านนี่ยังไม่เปลี่ยนนะ เออเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับผมดูไม่ค่อยออกอะไรว่ามันสีดำ โอเคเมื่อเราถือก็จะเป็นอย่างนี้เปลี่ยนเปลี่ยนสิครับนี่ โอเคนะต่อไปเพชรนะครับสิ่งที่เรารอคอยนะครับจะเปลี่ยนได้แค่ไหนครับ โอ้อันนี้โอเคนะ texture นะ texture มันจะเป็นดั้งเดิมของ Minecraft แต่ default แต่มันที่เพิ่มมาคือมันจะเป็น สาม ดี นะครับ นี่หนานูนลึกอะไรก็ว่ากันไปนะครับหนานูนลึกตื้นนะครับ ถุย เป็นทองนะครับ ถ้วยชาม เอ้ยสติ๊ก นี่ครับเหล็กครับเราจะเห็นเป็นแท่งๆครับโอ้โห ถ้าเสียดายนะผมอยากให้เหล็กมันแววเหล็กกับทองเนี่ยอยากให้มันแววนะแต่นี่คือมันเป็น texture ของบล็อกนะครับดูให้ดีเป็นบล็อกเอ้ยไม่เป็นบล็อกดิมันยังไงอ่ะคือสีเหมือนของบล็อกเหล็กนะครับ มันไม่ค่อยแววผมอยากให้มันแววนะจริงๆนะถ้าแววจะสวยกว่านี้มาก อย่าทำเสร็จแป๊บ โอเคอาจจะรีวิวนานนิดหน่อยนะครับขออภัยเนื่องจากมันเยอะนะครับมีอะไรอย่างมีอะไรค้นหาเยอะมากมาย โอ้โห stick เยี่ยม ถ้วยโอ้โหเบลเลอร์เทอร์เหมือนเดิม นี่อะไร ขนนก ก็เป็นสามมิตินะครับ สาม ดี สาม ดี gunpowder ก็ อือหือแป๊บ อือหือดูดิ แม่ง สวยแหละ อ้าวเชีย คลิกขวาผิด คลิกผิด คลิกผิด นี่ สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวนะ พวกไอ้สีอันนี้ต้องเปลี่ยนนะ อันนี้เปลี่ยนไหม โอเค นี่ก็เปลี่ยนเป็น สาม ดี นะครับ นี่ สาม ดี เลยบอกแล้ว ดีเป็น สาม ดี อะไรก็เป็น สาม ดี อ่ะ แต่บล็อกมันยังไม่เปลี่ยนนะ บล็อก texture block ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าผมอาจจะลองทำแบบว่าเอา texture block มาใส่ของ texture pack อื่นมารวมๆกันนะ ให้เป็น สาม ดี ทั้งอันนะครับ เดี๋ยวไปทำคลิปก่อน รอรอรอ พูด Nether โอ้โห สาม ดี เลย ก็คร่าวๆเป็นเท่านี้นะที่ผมจะมารีวิวก็เป็นคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะจบดูนี่ก่อน โอ้ยสวยสวย คือมัน มันยังเป็นแบนๆนะทำไมมันไม่เหมือนเพชรอะแบบ โอเค เฮ้ย สวยมาก โอเค งั้นก็จบไปเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe และกดไลค์และกดแชร์ครับ อย่าลืมนะกด subscribe ผมผมไม่บังคับนะ ศรัทธาก็ศรัทธาแล้วกันนะ วันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย โว้ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย